ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ พาทุกท่านมาลองทำหลามปลาไหลดูครับผมเนาะมีนานะเขาคอมเมนต์มาเขาบอกว่ามันอร่อยครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับผมที่ผมจะลองทำดูว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่าครับผม ก็ ปลาไหลที่ได้มาเมื่อเช้า4ตัวแล้วครับผมที่ไปดักหมาย ห่วงห้ามเขตห่วงห้ามห้ามเข้าแล้วครับผมเนาะ4ตัวเดี๋ยวไป ลองไปหลามกันดูว่ามันจะเป็นยังไงครับผมครั้งแรกครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมวิธีการหลามปลาไหลของผมกันก็ขอ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานหมีด้วยนะครับผมเนาะ ก็ผมก็ได้ไปดูในช่อง YouTube ของนานาท่านอื่นเหมือนกันครับผมว่าเขาหลามยังไงครับผมเดี๋ยวลองดูครับผมว่าผมหลามมั่งจะไหม้หรือเปล่าจะกินได้หรือเปล่าต้องติดตามกันดูครับผม นี่ก็เที่ยงกว่าแล้วครับผม ลมแรงแรงครับผมที่บ้านผมอากาศเปลี่ยนแปลงลมแรงมากเลยครับผมตั้งแต่เมื่อเช้าที่ผมไป ดูตุ้มแล้วครับผม วันนี้จะไม่รู้จะกรีดยางได้หรือเปล่าครับผมนี่ลมแรงขนาดนี้ครับผม ไปครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะพาทุกท่านไปหาตัดไม้ไผ่ตามริมคลองก่อนครับผมไปครับผม ครับผมผมพาทุกท่านเข้ามาถึง ป่าไม้ไผ่แล้วครับผม นี่ครับผม ตลอดทั้งคลองเลยครับผมไม้ไผ่เนาะ ลมแรงครับผม ปัญหาของผมคือว่าผมจะขึ้นตัดยังไงครับผมดูดิหนาตึ๊บเลยครับผมที่สำคัญมันเป็นไผ่หนามด้วยครับผม เขาน่าจะใช้ไผ่ประมาณเผาข้าวหลามแล้วมั้งเนาะเขาเรียกว่าหลามปลาหลามไหลน่าจะใช้ประมาณนั้นนะครับผมเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่เคยทำครั้งแรกครับผมเนาะ ไม้ไผ่ก็ต้องเป็นไม้ไผ่อ่อนๆน่าจะประมาณเท่าที่เอาไปเผาข้าวหลามนะครับผมผมคิดว่านะ ไปครับผมเดี๋ยวผมเดินหาดูก่อนจะขึ้นกอไหนได้มั่งครับผม ไม้ไผ่ยาวไปตลอดคลองเลยครับผมเนาะ มีแต่ไผ่น้ำครับผมนี่ ไปครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันดูกอไหนพอจะขึ้นได้บ้าง ลมก็แรงแรง เดี๋ยวเดินลงคลองไปเลยนะครับผมข้ามไปฝั่งนู้นกอไม้ไผ่ยาวไปนู่นแหละครับผมเดี๋ยวไปเลือกดูกอไหน พอที่ต่ำๆมั่งอันนี้โอ้โหกอใหญ่จัดครับผมแน่นด้วยมีแต่หนาม ขึ้นไม่รอดแล้วครับกอสองกอนี่ เดี๋ยวไปดูกอทางนู้นครับผม ไปครับ กอนี้แหละครับผมขึ้นง่าย ถ้าจะขึ้นง่ายกว่าเขาครับผม อันนู้นหนาตึ๊บเลยครับผม กอนี้แหละครับ มีร่องรอยคนตัดไว้ด้วยครับนี่ หรือจะเอานี่เลยมันใช้ได้ไหมเนี่ย มันก็ยังดีอยู่เนี่ย เนี่ยรอยเขาตัดทิ้งไว้ครับผม เนี่ยรอยเขาตัดไปทำอะไรคันเบ็ดมั้ง ถ้าเกิดจะตัดมาเราก็ใช้แค่ข้อเดียวครับผมบ้องเดียวหรือสองบ้องก็เสียดายอีกอะ เอานี่แหละครับผมนี่เอาที่เขาตัดไว้นี่แหละครับผมนี่ นี่ครับผมนี่เอานี่แหละนี่ ปลาไหลแค่4 ตัว 3-4 ตัวเอาแค่ บ้องเดียวก็พอแล้วครับนี่ ตัดกันเลยครับผมเอานี่แหละ ดีไปอย่างไม่ต้องขึ้นครับผม นี่ครับผม เป็นเยื่ออย่างดีเลยครับนี่ พอครับผมบ้องเดียวก็น่าจะพอปลาไหล 3-4 ตัวครับผม ได้แล้วครับผม ได้เป็นที่เรียบร้อยครับผมดีอย่างหนึ่ง ไม่ต้องขึ้นครับผมถ้าเกิดขึ้นตัดลงมาก็เสียดายครับนี่แบบนี้ ไอ้ส่วนที่เหลือก็ทิ้งไป แต่นี่พอดีเขาตัดไว้แล้วมันเหลือครับผมอย่างสวยเลย อันนั้นไม้ไผ่ตรงมั้งครับนะไม่ใช่ไม้ไผ่หนามหรอกนะ เป็นคลองแถวบ้านครับนี่ อ้าวพอดีเลยใบกะเพราครับผม หอมไหมวะเนี่ย แม่พอดีเลยครับผมหอมด้วย เดี๋ยวเก็บกะเพราก่อนครับ ถ้าจะขึ้นเองมั้งเนี่ยหรือยังไง พอแล้วครับนี่ ได้ทั้งไม้ไผ่ได้ทั้งกะเพราครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่บ้านครับผม ดูครับไม้ไผ่หนามทั้งนั้น ครับ ไม้ไผ่กับใบกะเพราเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมจะ น็อกปลาไหลทำปลาไหลครับผมเนาะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนทำปลาไหลเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวผมเอาเกลือน็อกปลาไหลก่อนครับผม นี่ครับผมปลาไหลได้หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยครับผม เอาเครื่องในออกเรียบร้อยครับผม นี่ หอมกระเทียม พริกแห้งพริกสดครับผมรวมกันเนาะ ตะไคร้ครับผมขาเล็กน้อยใส่เครื่องเยอะๆนะครับผมปลาไหลไม่เยอะหรอกครับผมแต่เครื่องเยอะๆนะผมกลัวมันจะคาวครับผมครั้งแรกเนาะยังว่าแหละไม่รู้มันจะกลัวมันจะคาวผมไม่เคยทำครั้งแรกครับผม มีไข่เค็มเข้ามาฝากครับผมนี่ยังไม่ทันเป็นเลยครับนี่ ไปครับผมเดี๋ยวเอาเครื่องแกงไอ้เครื่องหลามนี่ไม่ใช่เครื่องแกงดิเดี๋ยวจะเอาเครื่องหลามเนี่ยครับผมไปปั่นก่อนนะครับผม ไม่ตำหรอก <laughs> ขี้เกียจตำครับผมเดี๋ยวผมจะใช้วิธีปั่นเอาครับผม ไปครับเดี๋ยวไปปั่นกัน ปั่นเลยครับผม นี่ครับผมปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เครื่องหลามเราเนาะผมดูในคลิปนะเขาบอกว่าไม่ต้องแหลกมากครับผมผมเล่นซะแหลกเลยครับผม ใส่เลยครับผมพริก เดี๋ยวครับเดี๋ยว ไม่รู้มันจะคาวหรือเปล่าครับผมผมกลัวมันจะคาวนี่แหละคาวมันกินไม่ได้ แล้วก็ปรุงเครื่องเลยแหละครับผมนี่ ใส่น้ำปลาก่อนเลยครับผม นี่ก็ดูมาจากช่องนานาเขาเหมือนกันครับผม <laughs> เอามาลองทำกินดูครับผม ชูรส น้ำปลา เข็มแล้วมั้ง ใบกะเพราครับผม แล้วก็ เรียกอะไร ใบมะกรูด เห็นนะเขาเติมน้ำเลยครับผม ผมก็ไม่เคยทำกินหรอกครับผม พอดีเห็นน้า FC เขา บอกมาเขาบอกหลามอร่อยผมก็เลยไปดูในช่อง YouTube ของนาเขาครับผมมันก็น่ากินดีจริงๆนะครับผม นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมที่ผมได้ทำเนาะ ให้ทำให้คนอื่นกินผมก็ไม่กล้าทำหรอกครับผมเพราะผมทำกับข้าวไม่เก่งเนาะทำกับข้าวไม่เป็นครับผม ทำกินเองก็ได้อยู่ อ้าวตัวนี้ลืมสับซะทีเนี่ย ลืมหั่นตัวเลยครับผม <laughs> พ่อครัวแบบไหนนี่ครับผมลืมหั่นเลยครับผมตัวหนึ่ง ไม่เป็นไร ไปครับผมจะเอาไปใส่กระบอกกันครับผมทีนี้ มาครับมาเอาใส่กระบอกกันครับผม ใส่กระบอกไม้ไผ่กัน ลมก็แรงแรงครับวันนี้ ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับผมนี่ลมนี่ เดี๋ยวใช้มือหยิบเลยแหละครับผมทำกินเองเนาะ <laughs> ไอตัวเนี้ยนะครับผมที่ลืมหั่นนะครับผมใส่ทั้งตัวเลย ต้มเป็ดก็ยังต้มทั้งตัวเลย <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันดูครับผมว่าจะกินได้เปล่า ว่ามันจะคาวหรือเปล่าครับผม ผมใส่เครื่องเทศเยอะอยู่นะครับผม กลัวมันจะคาวแล้วครับผมก็เลยใส่เยอะ ทำกินเองอร่อยไม่อร่อยก็อร่อยไว้ก่อนแหละครับผม <laughs> มันน่าจะอร่อยอยู่แล้วครับผมเพราะมันหอมเนาะมันน่าจะหอม ไอ้บ้องไม้ไผ่นะครับผม แต่ผมว่ามันเป็นเมนูที่ค่อนข้างที่จะทำยาก สำหรับตัวผมนะครับเนาะเพราะผมไม่เคยทำครับผม ให้ไปแกงเงี้ยพอได้อยู่ครับผมถ้าไปแกงไปอะไรเงี้ยส่วนมากแถวบ้านผมเขาจะแกงนะครับผมปลาไหลจะแกงกินซะส่วนใหญ่ครับผม เอามาลงมาหลามเงี้ยไม่มีแล้วครับผม หอมเครื่องเทศ โอ้ยเต็มพอดีเลยเนี่ย เต็มเกินไปผมว่า ปิดปากได้ไหมเนี่ย โอ้ลงแล้วครับผมเคาะมันก็ลงแล้วครับนี่ ปิดปากด้วยตะไคร้ครับผม เดี๋ยวน้ำหยอดตรงตะไคร้ลงไป ไปครับผมเดี๋ยวไปก่อไฟ ไปหลามกันครับผม ผมได้ขุดหลุมไว้หน่อยนึงครับผมเนาะเพื่อจะเอาไอ้ นี่ครับผม กระบอกไม้ไผ่ตั้งครับผม กลัวมันล้มครับผมแล้วก็เอาหินทับไว้ซะหน่อย เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวผมเอากล้องตั้งไว้ก่อนครับ ลมก็แรงแรง ผมว่ามันจะไหม้นะ <laughs> ไฟก็ได้ติดเป็นที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวคอยลุ้นดูพร้อมกันครับผมว่ามันจะเป็นหลามไหลไหมหรือยังไงครับผมเนาะเดี๋ยวลุ้นดูครับผม แต่เมนูนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะทำยากครับผมยากจริงๆนะครับผมไหนจะมาก่อไฟดูครับต้องมาคอยนั่งดูมันอีกมันไม่เหมือนแกงครับผม เดี๋ยวลองดูครับผมว่าสุกออกมาแล้วจะเป็นไงหรือมันจะไหม้หรือจะได้กินหรือเปล่าเดี๋ยวลองลุ้นดูด้วยกันครับผม เป็นไงลูกร้อนไหมนะลมพัดไปหา หมาก็กวนครับผมลูกสาวล้างจานหมาก็กวน ดื้อเข้าไปหางกุดๆนะดื้อแม่มันตายแต่เด็ก เดี๋ยวฟืนใส่เรื่อยๆครับผม ทิ้งไม่ได้แล้วผมเดินออกห่างก็กลัวจะไหม้ สงสัยผมจะกรีดยางไม่ได้ครับผมวันนี้ ดูครับผมบรรยากาศ ลมแรงครับผม ยอดยูคา ลมแรงมากเลยครับผมนี่ช่วงนี้ นี่ก็ประมาณ กี่โมงแล้วแก้ม4 โมงกว่าครับผม4 โมงเย็นนะครับผม จะ5 โมงแล้วลมตึงๆอยู่เลย <laughs> ตั้งแต่เช้าแล้วครับผมตั้งแต่ผมไปดูปลาไหลมาตั้งแต่เช้าแล้วครับผม ลมทั้งวันเลยครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปชมเป็นช่วงๆครับผมเนาะเดี๋ยวคอยลุ้นดูด้วยกันครับผมคอยติดตามลุ้นกันดูว่ามันจะกินได้ไหมครับผมเนาะหลามไหลครั้งแรกของพรานหมี เดือดแล้วครับผม ไม้ไผ่เริ่มเปลี่ยนสี น้ำเริ่มเดือดแล้วครับผม โอ้แต่เมนูนี้ยากได้กินครับผม <laughs> เห็นนะ FC เขาบอกมาว่าอร่อยครับผมเดี๋ยวต้องลองครับผม แต่ก็คงจะอร่อยแล้วครับผมเนาะเพราะว่ามันหอมไม้ไผ่ครับผมมันหอมเยื่อไม้ไผ่มันน่าจะอร่อยแล้วครับผม เดี๋ยวดูว่าจะกินได้ไหมมันจะไหม้ไหมครับผมแต่ด้านล่างเริ่มมีสีดำแล้วครับผมเริ่มไหม้แล้ว ความร้อนมันดันขึ้น น้ำมันเดือดอยู่นี่ครับผม เดี๋ยวลองลุ้นดู <laughs> ว่าจะเป็นยังไงครับผม ครับผม ได้ไปอาบน้ำมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมไม่ไหวครับผมมันนานจัดเลยครับผมเมนูนี้ยากจริงๆครับผมนี่ครับผม <laughs> สุกยังกุ๊ก
ไม่รู้ดิ <laughs> ก็ไม่เคยทำ
<laughs> น่าจะสุกแล้วครับผมนี่ คนคอยชิมครับผม <laughs> ไหนกุ๊กถือให้หน่อย
หนูลองชิมไหมเฟส
น่าจะใช้ได้นะแต่ผ้าเพียวไปไหนกุ๊ก
นู่นไง
โดนน้ำเก๊กฮวยไป3 แก้วแล้วมั้งเนี่ย
กินมวยเด็กเคยกินเบียร์
อ้าวรู้จักด้วยเหรอ วอตตันรู้จักเบียร์ด้วยเหรอ
เบียร์ เบียร์ มันเบี้ยวแล้ว มันเบี้ยว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเขี่ยนี่ออกก่อน
เหมือนทำแล้วทำไมแก้มวยเหมือนเบี้ยวเลยวะ แก้มวยเหมือนเบี้ยวไหมเจ๊เหมือนดิแก้มวยอะ
นี่ครับผม
เบี้ยว ต้องไปกินเบียร์เหมือนกันเอา
สุกแล้วไหมสุกแล้วมั้ง
ที่ตันด้วย
น่าจะสุกแล้ว
น่าจะด้วย
ไม่ใช่คือไอ้
ไม่เคยทำครับผมครั้งแรกเนาะ
พี่ชอบ
ดีนะหกนะ
อ๋อ
เฮ้ยน้ำมันเยอะ
น้ำ
ก็พี่ใส่น้ำหมดลงไปเลยเนาะ
อ๋อ
ไหนอะปลาไหล น่ากินมาก
หนูกินเผ็ดไม่ได้แล้วเนี่ย
น่ากินไหม
มันสุกไปละเฮ้ย
น่ากินไหมป้าตั้น
กลิ่นหอมมาก
ไม่เอามาเลย
หอมไหมลูก
หอมมาก
มาดิมาลองชิมดู
ลองชิมเลย
ชิมให้ลุงดูหน่อยเร็ว
แต่ว่ามันเผ็ดนะคะ
หนูรู้ได้ไงคะว่ามันเผ็ดหนูยังไม่ได้ชิมเลยนะ
ต้องมันมีพริก
มันเผ็ดนะคะเขาเห็นพริกไง
ก็มันเห็นมันมีแดงๆอยู่อ่ะ
กูมานี่กูมานี่
ได้
หนูกินน้อยๆสิ
สภาพเหมือนงูมากกว่า
ได้แล้วป้ามันงูมากกว่า
ครั้งแรกครับผม หลามปลาไหลเนาะ
แกกินไหมล่ะ ให้แกกินปุ๊บหนูจะกิน
เอาดิกัส
งั้นมาชิมดิ
ตาม
ทำตรงนี้เลยครับผมทำตรงนี้ใหญ่หลามตรงนี้กินตรงนี้เลยครับผม ลองดูลูก แต่เนื้อมันเปื่อยดีครับผมนี่
มันเหลืองดีเนาะ
ชิมน้ำก่อนดีกว่า
สภาพเหมือน
บาสมันเผ็ดนะ
ขาวไหมไม่มีกลิ่นขาวเนาะ
สภาพเหมือนโอ้เชอรี่
มาบอตันกินไหม
โอ้โห
เหมือนมันเผ็ดเลยอ่ะมันมีเพชรอยู่อ่ะ
อะไรไหม
หนูกินเผ็ดได้ไหม ไม่ได้
มันกินได้อยู่แล้ว
ก็คือหนูกินได้นะก็หนูกินได้
ถ้าเป็นช้อนส้อมอ่ะใช้ได้
วัดชิมไหม
เราอยากใช้ช้อนส้อม
หนูอยากใช้ช้อนส้อมโอ้โห
ผมว่า
ไม่ได้ใช้
มันหอมไม้ไผ่ครับผมมันถ้าเกิดลองเอาหนูเนาะมาทำแบบนี้มัน กัดกันไกลลูก ลองเอาหนูมาทำแบบนี้ไม่รู้ว่ามันจะทำได้ไหมหลามหนูก็น่าจะได้เหมือนกันเนาะ
จริงเลย
ได้มันก็น่าจะได้แหละปลาไหลยังทำได้เนาะ
อร่อยครับผมมันหอมไม้ไผ่จริงๆครับผม ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณ FC เนาะที่แนะนำผมมาเนาะ อร่อยครับผมครับ
สภาพเหมือนงูมากกว่า
ใช่แล้วพ่อมันอยู่มากกว่า
ก็ปลาไหลลูกมันก็เหมือนงูแหละ แต่ไม่ใช่งูไงมันเป็นปลาลูก
มันอยู่ในน้ำด้วย
ใช่เป็นอย่างนั้นจ้ะ
แต่มันลื่นหน่อย
หนูกินไหมเนี่ยลุงจะตักให้
เดี๋ยวใช้การต้อง
ใช้ช้อนส้อมเยอะ
เดี๋ยวเขี่ยให้ตะเมเขี่ยพริกออก เฟส
มันกินได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวลุงเป่าให้
กลิ่นหอม
หนูลองดูก่อนหอมไหม
ไปก่อน
เฮ้ยหนูเอาปลาในมือหนูเลอะอะ ร้อนไหมลูก เป็นไง เป็นไง
เผ็ด
ร้อน
ไปกินน้ำไปบอกพี่แก้วเอาน้ำให้ไป
เอาน้ำให้หนูด้วย
ทำไมหนูทำตางั้นไม่อร่อยเหรอ
เผ็ดมันเผ็ดไม่เคยได้กินเผ็ด
อ๋อ หนูกินเผ็ดไม่ได้
น่าจะเผ็ดอะ
ลุงก็ไม่รู้เว้ย
กินน้ำไหม บอกพี่แก้มเอาน้ำให้น้องไปลูกไปบอกพี่แก้มนะ
บอสเอาไหมเนี่ย
แป๊บขอเอาน้ำก่อน
อ๋อ
แก้มแก้มไปหยิบน้ำให้น้องหน่อยลูก
เหมือนบังคับเด็กเลยครับผม แต่ไม่ใช่นะครับผม
มันเผ็ดเด็กมันกินเผ็ดไม่ได้ไงไม่เคยกินเผ็ด
เด็ก เด็กมันกินเผ็ดไม่ได้
ที่หนูจะกินค่ะ
เนี่ยตัวนี้แหละ ลืมหั่น มันเปื่อยแล้วครับผม มันยุ่ยแล้วครับผมนี่ อย่างนี้นะครับผม หอมใบกะเพรา หอมไอเยื่อไม้ไผ่ เดี๋ยวคลิปหน้าหรือวันหน้า ถ้าเกิดผมได้หนูเนาะเฮ้ย
เฮ้ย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 
หนูไล่มันออกมันคิดออก
อร่อยแต่ว่าเผ็ด
หางกุดไป ถ้าเกิดว่าวันหน้าเนาะ ผมได้หนูมาอยากจะมาลองทำแบบนี้ครับผม
อร่อยแต่ว่าเผ็ด
อร่อยแต่ว่าเผ็ด
ชอบกินเผ็ดมากเลย
บอสหนูเอาไหมเนี่ย
หนูอยากกินอีกมากเลยเขาอะ
ถ้าร้อนอีก
หนูกินอีก หนูเอาข้าวป่ะ เอาอย่างงี้ หนูเอาข้าวป่ะ
เอา
เดี๋ยวให้ปะกุ๊กตักข้าวให้
โคตรเผ็ดเนี่ย กินน้ำด้วย
อุ๊ย
ร้อน
ร้อนร้อนหรือเผ็ด ไม่เอาหรอกไปเดี๋ยวหนู
มันเผ็ดอันนี้มันกินเผ็ดไม่ได้
น้องมันกินเผ็ดไม่ได้
เฟสกินได้นี่หว่าเฟสมันกินได้
ไปตายไหม
กิน ร้อนมาก
ทั้งร้อนทั้งเผ็ด
กัดอร่อยใหญ่เลย
ข้าวสวยร้อนแจ๋วเลยครับผม
เลย
เอาเป็นว่าเมนูนี้ผ่านครับผมเนาะทำกินกันเองแต่ทำให้คนอื่นกินผมไม่กล้าทำหรอกครับผมเพราะมันเป็นครั้งแรกของผมเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ผ่านแต่เผ็ด
ห <laughs> วานแต่เผ็ด หนูยังกินไม่ได้หนูกินหนูคายออกเมื่อกี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ครับ สวัสดีครับผม
เฟสสวัสดีดิสวัสดีค่ะโอ้เฟสเก่ง